และนี่คือ 5 สินค้าขายดีบนโลกออนไลน์ในยุคปัจจุบันครับ อย่างที่1นะครับผมของใช้ในบ้านโดยเฉพาะของใช้ในบ้านจากจีนนะครับกำลังเป็นกระแสและเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากนะครับผมถ้าคุณคิดไม่ออกว่าจะขายอะไรนะครับของใช้ในบ้านจากจีนคุณลองไปหามาขายดูเลยนะครับรับรองว่าคุณจะขายแล้วปังแน่นอนครับผมและอย่างที่2นะครับก็คือของเล่นเด็กและของใช้ของเด็กครับของเล่นเด็กนี่แหละครับที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าที่ใครหลายๆคนพลิกชีวิตหรือรวยจากของเล่นเด็กมาแล้วนะครับอย่าดูถูกไปนะครับของเล่นเด็กและของใช้เด็กนี่แหละครับผมเป็นตัวทำเงินให้คุณได้มากเลยทีเดียวถ้าคุณจับมันถูกที่ถูกทางและถูกเวลานะครับสินค้าขายดีในโลกออนไลน์ประการที่3นะครับนั่นก็คือเคสโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์เสริมของโทรศัพท์นั่นเองครับใช่ครับเคสโทรศัพท์มือถือนะครับที่ใครหลายคนให้ความสำคัญครับโดยเฉพาะช่วงที่โทรศัพท์รุ่นเรือธงของค่ายต่างๆเปิดตัวกันออกมานะครับผมอย่างเมื่อที่ผ่านมานะครับ iPhone 14 เปิดตัวทำให้เคสโทรศัพท์ของ iPhone ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าขายวันหนึ่งเป็นพันพันบ้านต่อวันก็ทำกันมาแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากขายดีการจับเคสโทรศัพท์มือถือไปขายเลือกให้ถูกรุ่นถูกโอกาสที่เหมาะสมคุณปังแน่นอนครับผมสินค้าขายดีประการที่4นะครับนั่นก็คือกล้องวงจรปิดครับทั้งกล้องวงจรปิดที่ใช้กับรถยนต์และกล้องวงจรปิดที่ติดกันตามบ้านที่ใช้งานแบบง่ายๆใช้โทรศัพท์มือถือคอนเน็กได้เลยแบบนั้นแหละครับผมกำลังมาแรงและเป็นที่นิยมอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับโดยเฉพาะในโลกยุคปัจจุบันที่ต้องมีการตรวจสอบมอนิเตอร์การทำงานมอนิเตอร์ลูกภายในบ้านหรือมอนิเตอร์โจรผู้ร้ายตลอดเวลาอย่างนี้นะครับกล้องวงจรปิดจึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่คนขายของออนไลน์น่าจะเอามาขายกันและสินค้าขายดีที่5นะครับนั่นก็คือเสื้อผ้าของผู้หญิงนั่นเองครับโดยเฉพาะนะครับเสื้อผ้าที่สามารถใส่ทำงานได้ครับราคาไม่แพงมากจนเกินไปนะครับเป็นอีกหนึ่ง item ครับที่ขายของออนไลน์แล้วดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับถ้าคุณจับสินค้า 5 อย่างที่โค้ชพูดไปนี้นะครับที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในปี 2022 นี้นะครับคุณรวยแน่นอน save คลิปนี้เก็บเอาไว้นะครับเพื่อดูว่าสินค้าอะไรขายดีคุณจะได้เอามาหาขายถูกนั่นเองครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์